สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่าน เมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินของมีนยังอยู่ในวงโคจรที่มั่นคงอยู่ในภพศุภะ นั่นย่อมหมายถึงความสุข เป็นความสมหวังและโชคทางการเงินที่แข็งแรงยิ่งขึ้น อีกทั้งดาวเจ้าเรือนลาภะก็เดินหน้าอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะส่งผลให้มีโชคลาภจากทางไกล จากต่างประเทศ ไปจนถึงธุรกิจที่เกี่ยวกับออนไลน์ทั้งหลาย ด้วยมาตรฐานที่เข้มแข็งของหมู่ดาวนี้ จะทำให้การดำเนินชีวิตของเจ้าชะตามีความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้น และครั้งนี้จะนำไปสู่ความสำเร็จ แต่ถ้าหากท่านพบว่าความสำเร็จที่ว่านี้เดินทางมาอย่างช้าๆ ขอให้ท่านมีความอุตสาหะ พยายามทำในสิ่งที่ตนเองได้ตั้งเป้าเอาไว้ และอย่าเพิ่งถอดใจนะครับ เพราะโชคของราศีมีนในช่วงปลายปีมีช่วงที่ดาวประจำตัวโคจรถอยหลังอยู่ จึงทำให้ท่านรู้สึกว่าความสำเร็จมาช้า แต่ในขณะเดียวกันราศีมีนก็มีดาวดวงอื่นอีกหลายดวงที่โคจรเกื้อหนุนอยู่ในระบบ ความสำเร็จที่ว่าช้านั้น ขอให้ท่านจับตามองตั้งแต่เดือนสุดท้ายของปีนี้ ต่อเนื่องข้ามไปจนถึงเดือนมกราปีหน้า ที่โอกาสของความสำเร็จทางด้านการงานและการเงินจะเด่นชัดขึ้น จนท่านสามารถจับต้องได้ ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ และความสำเร็จก็จะตามมา ท่านจะมองเห็นภาพของความสำเร็จได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ตั้งแต่การวางแผนการทำงาน การทำธุรกิจ การดูแลสุขภาพ ล้วนเป็นเวลาที่เหมาะสมในช่วงเดือนสุดท้ายของปีนี้ ชาวราศีมีนหลายท่านอาจจะมีการเดินทางร่วมอยู่ด้วย ทั้งการเดินทางในประเทศ และการไปไกลถึงต่างประเทศ แต่บางท่านก็อาจมีอุปสรรคให้ต้องแก้ไข แต่ท่านจะจัดการกับสิ่งเหล่านี้ได้สำเร็จ และสถานการณ์จะดีขึ้นเมื่อเข้าสู่ช่วงสามของเดือน ดวงดาวจะส่งผลดีกับการงาน ตำแหน่งหน้าที่ การเงินจะแข็งแรงขึ้น การค้าขายการทำธุรกิจล้วนมีโชคลาภ ส่งผลให้การเงินของท่านดีขึ้นเป็นพิเศษ การดำเนินชีวิตมีความสะดวก ชีวิตช่วงนี้ต้องบอกว่าสบายหายห่วง และจะส่งผลดีต่อเนื่องข้ามไปถึงปีหน้าฟ้าใหม่ หากท่านคิดจะเปลี่ยนงาน โอกาสใหม่จะอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวนี้ เป็นทั้งช่วงเวลาที่ท่านมีความมั่นคงทางการเงิน มีโชคเกี่ยวกับที่ดินบ้านรถ ที่ทำกิน ร้านค้าหรือทำเลที่ได้เปรียบในการค้าขาย และลาภลอยทางการเงินก็มองข้ามไม่ได้ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับความสำเร็จส่งท้ายปีเป็นของขวัญด้วยนะครับ และสุดท้ายก็คือสิ่งใดที่ท่านควรระวัง ถ้าเรื่องความรักพยายามอย่ากล่าวถึงเรื่องเก่าๆในอดีต หรือคนในอดีตนะครับ จะได้ไม่เสียบรรยากาศในการเดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน ใช้รถใช้ถนนก็ต้องรอบคอบไม่แหกกฎ จะช่วยให้การเดินทางราบรื่น ส่วนสุขภาพของท่านไม่มีปัญหา ขอแค่ไม่เครียดเป็นใช้ได้ แต่ที่สำคัญที่สุดในช่วงปลายปีก็คือ อย่าให้มีการหยิบยืมเงินในช่วงนี้ เพราะท่านจะไม่ได้มันกลับคืนมานะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม